ประเด็นแรกของเราในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันสุดฮิตนะคะ ที่มีชื่อว่า How Old Do I Look นะคะแอปพลิเคชันนี้เนี่ยก็จะแบบทายอายุคนจากหน้าตานะคะ ซึ่งเราจะสามารถอัปโหลดรูปเราขึ้นไปและแอปเนี่ยก็จะทายว่าเราอายุเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีการแชร์เต็มโลกโซเชียลเลย ซึ่งไม่ใช่แค่เรานะคะที่อัปเดต ยังมีเหล่าดาราที่อัปเดตเหมือนกัน แล้วก็เล่นแอปนี้เหมือนกัน จะมีใครบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
เว็บทายอายุจากใบหน้ามาแรงสุดๆ ค่ะ ชาวเน็ต#HowOldRobot เล่นขำๆขณะที่มีคนออกมาเตือนว่าคนเล่นไวรัลนี้อาจโดนโฆษณาจาก Microsoft ในอนาคต คนบางคนดูหน้าเด็กกว่าวัยแต่อีกหลายคนก็มีใบหน้าล้ำอายุไปแล้วค่ะ ใครจัดอยู่ในประเภทไหนคงต้องให้เว็บแอปพลิเคชัน How Old Do I Look ในเว็บไซต์ howold.net เป็นตัวตอกย้ำอีกแรง เพราะขณะนี้มีชาวสังคมออนไลน์จำนวนมากกำลังสนุกสนานกับแอปใหม่นี้ใน Microsoft นำมาซึ่ง #HowOldRobot ที่ส่งกระจายกันว่อนเน็ตค่ะ งานนี้ใครอยากลองพิสูจน์อายุจากใบหน้าของตัวเองดูขำๆก็เข้าไปเช็คได้ที่ howold.net แล้วใส่รูปตัวเองลงไป หรือจะใส่รูปเพื่อนๆดารา ตัวการ์ตูนลงไปก็ได้ค่ะ ทางเว็บก็พร้อมจะคำนวณอายุให้ ส่วนจะแม่นขนาดไหน อันนี้ต้องพิสูจน์เองค่ะ แต่ที่แน่ๆ ถ้าคำนวณได้น้อยกว่าอายุจริง คงรีบโพสต์ลงโซเชียล แล้วยิ้มแป้นไปทั้งวันแน่ๆค่ะ ซึ่งงานนี้เหล่าดาราและคนบันเทิงบ้านเราก็พากันเล่นทายอายุกันอย่างสนุกสนาน แชร์โพสต์ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กทาง Facebook Instagram แถมบรรดาแฟนคลับยังนำรูปดาราคนโปรดมาทายอายุกันด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามเกี่ยวกับแอปสุดฮาตัวนี้ทางเว็บไซต์ brandbuffet.in.th ได้ระบุว่าจากข้อมูลทาง Twitter @wadu มีการพบว่าคนที่อัปโหลดหรือใช้บริการของ howold.net มีความเป็นไปได้ที่อาจจะโดนโฆษณาของ Microsoft ในอนาคต หรือทาง Microsoft อาจนำรูปเหล่านั้นไปใช้ได้อย่างถูกต้องค่ะ
สำหรับแอปนี้เนี่ยตองก็เล่นอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เรียกว่าผลออกมาก็ใกล้ๆความจริงนะ อายุเด็กกว่านิดหน่อยประมาณ 20-21 อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคอะเราก็ถือว่าให้ผ่านไปนะคะ ใครที่อยากเล่นเนี่ยก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะคะ ที่เว็บไซต์ howold.net ค่ะ แต่ว่าเรื่องของโฆษณาใน Microsoft เนี่ยตองก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการเอาข้อมูลจากทางโทรศัพท์เนี่ยก็ถือว่ามันง่ายดายมากเลยทีเดียวยังไงก็ต้องระมัดระวังตัวกันบ้างค่ะ เอาละค่ะ และเดี๋ยวช่วงนี้เราจะแวะพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาดูถึงผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกกันบ้างค่ะ